เด็กซ่าเลสเตอร์ขอเสนอสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเริ่มต้นกันที่ มาเรสกาตกลงคุมทัพเชลซีแล้ว มั่นใจเป็นศิษย์ล้างครูแบบอาร์เตต้าได้ สื่อในยุโรปรายงานตรงกันว่าเอนโซ มาเรสกากุนซือชาวอิตาเลียนใกล้จะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซี หลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้ต้นสังกัดปัจจุบันไฟเขียวให้เชลซีเจรจากับมาเรสกาแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดนักเตะชื่อดังรายงานว่ามาเรสกาได้แจ้งกับเลสเตอร์แล้วว่า เขาต้องการที่จะไปคุมทีมเชลซี การเจรจากับทีมสิงห์บลูในเรื่องสัญญาค่าเหนื่อย และเงื่อนไขต่างๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ส่วนทีมสตาฟของมาเรสกาก็กำลังเจรจากับเชลซี ขณะที่สกายสปอร์ตรายงานว่าพอลวินสแตนลีย์และลอเรน สจวต2ผู้อำนวยการสโมสร เชลซี ได้มีการเจรจาต่อหน้ากับมาเรสกาแล้ว ค่าชดเชยที่ทีมสิงห์บลูต้องจ่ายให้ทีมจิ้งจอกสยามอยู่ที่ 8-10 ล้านปอนด์หรือราว 373 50-467 ล้านบาท ซึ่งเชลซีพึงพอใจกับความรู้ความสามารถของกุนซือชาวอิตาเลียนอย่างมาก โดยเฉพาะแนวทางที่เขาอยากให้เชลซีเล่นและความต้องการที่จะรับงานนี้ ด้าน BBC รายงานว่าเชลซีมองว่าการที่มาเรสกาเคยเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาก่อน เป็นจุดแข็งที่เหมาะสมกับการมาทำงานในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบเดียวกับที่มิเกล อาร์เตต้าเคยทำงานกับเป๊ปมาก่อนแล้ว มาคุมทีมอาร์เซนอลให้ลุ้นแชมป์ Premier League ได้แบบทุกวันนี้ ถึงแม้จะมีการเจรจากับโรแบร์โต เดแซบี้อดีตกุนซือไบรตัน และคีแรน แมคเคนนาผู้จัดการทีมอิปสวิชมาแล้ว แต่เชลซีเชื่อว่ามาเรสกาเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับงานนี้ ข่าวต่อมาเลสเตอร์หมายตากอบราวบอสใหม่ ถ้าเสียมาเรสกา สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ท่าทีอ่อนลงเรื่องโดนเชลซีตื้อเพื่อดึงตัวเฮดโค้ชเอนโซ มาเรสกาจากพวกเขา โดยคู่ขนานไปนั้น ก็จีบกาลอสกอบราวกุนซือเวสต์บรอมวิชทีมในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเพื่อมาเป็นตัวแทนด้วย รายงานจากทอล์กสปอร์ตถึงความคืบหน้าอนาคตมาเรสกาที่เตรียมไปรับงานใหญ่คุมเชลซี กรณีตกลงค่าชดเชยสัญญากุนซืออิตาเลียนที่ 10 ล้านปอนด์นั้น ล่าสุด ฟ็อกซ์ก็ทำการบ้านไว้แล้ว กรณีต้องลุย Premier League อังกฤษแบบไร้มาเรสกานั่งเฮดโค้ชโดยหมายตาโค้ชหนุ่มวัย 41 ปีของเดอะแบล็กกี้เป็นทางเลือกต้นๆ กราฟอาชีพของกอบราวเป็นขาขึ้นทั้งสโมสรสังกัด รวมถึงผลงานไล่จากโดซาและเอมิส ในลีกไซปรัสจากนั้นมาเป็นลีกU23 ฮัดเดอร์สฟิลด์ โอลิมปิกซอจนมาถึงเวสต์บอม ผลงานฤดูกาลล่าสุดทีมจบอันดับ 5 แชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้เพลย์ออฟเลื่อนชั้นแต่ก็เสียท่าต่อเซาแฮมป์ตันในรอบรอง จนนักบุญต่อยอดเป็นผู้ชนะนัดชิงเลื่อนสู่ลีกสูงสุดเป็นทีมสุดท้าย สัญญาปัจจุบันของกุนซือสเปนิชมีถึงมิถุนายน 2027 กรณีเลสเตอร์ต้องการตัวมาคุมที่ King Power Stadium ก็ถือว่าเสี่ยง เพราะยังไม่เคยคุมทีมแข่งลีกท็อป 5 ยุโรปมาก่อน ข่าวต่อมาโกลทีมเด็กเลสเตอร์ลากบอลยิงเกม 7 คน แบรดยังนายทวารประจำทีม รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีของเลสเตอร์ลากบอลขึ้นไปยิงเองในเกม 7 คนทำเอาแฟนบอลงงกันสุดๆ แบรดยังผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ซิตี้รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีพาบอลขึ้นไปแล้วยิงเอง จนกลายเป็นประตูชัย ให้ทีมในเกมฟุตบอล 7 คนรายการพิเศษที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกง รายการดังกล่าวมีชื่อว่า 2024 HKFC Soccer 7 Men Shield ซึ่งเลสเตอร์ส่งทีมรุ่นเด็กของตัวเองร่วมลงเล่นรายการนี้และพวกเขาก็ได้เจอกับเรนเจอร์ในรอบชิงชนะเลิศ ทั้งนี้ในตอนที่เกมเสมอกันอยู่ 1-1 นั้น ยังมีจังหวะลากบอลขึ้นมาเอง ซึ่งมันก็ไม่มีนักเตะเรนเจอร์เข้ามากดดันเขาเท่าไหร่ จนสุดท้าย เจ้าตัวก็พาบอลมาถึงกรอบเขตโทษแล้วตัดสินใจยิงโดยบอลมันแรงมาก จนทำให้นายทวารของเรนเจอร์ไม่สามารถปัดออกหลังได้และหลังจากที่เขายิงเข้าไปแล้วนั้นบรรดาเพื่อนร่วมทีมก็ลงไปฉลองประตูร่วมกับเขาอย่างร่าเริง มันมีการเอาคลิปจังหวะนี้มาโพสต์ลงบนโลกออนไลน์ด้วย ซึ่งแฟนบอลหลายคนก็ช็อกกับจังหวะนี้อย่างเช่นโพสต์ที่บอกว่า หา มันเกิดขึ้นได้ยังไง และอีกฝ่ายตั้งรับกันยังไงเนี่ย เป็นต้น ข่าวต่อมาเพตตี้พอใจจิ้งจอกชุดเล็กคว้าแชมป์ที่ฮ่องกง จิ้งจอก U21 ผ่านเข้าไปถึงรอบก่อน รองชนะเลิศของเมนคัพในฐานะแชมป์กลุ่มดีก่อน ที่จะพ่ายให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในรอบ 8 ทีมสุดท้าย จิ้งจอก U21 ต้องลงมาเล่นในรอบชิลคอมเพทิชั่นก่อนจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์หลังโค่นกลาสโกว์เรนเจอร์ในนัดชิงจากประตูชัยของแบรดยัง มันเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมทั้ง2วันผมไม่สามารถขออะไรจากลูกทีมได้อีกแล้ว แม้แต่ในรอบก่อนรองชนะเลิศของเมนคัพที่เราเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่า แล้วขึ้นนำคู่แข่งแม้สุดท้ายเราต้องแพ้ก็เถอะเราสนุกกันจริงๆในสุดสัปดาห์นี้ เราสมควรได้รับรางวัลแล้วผมดีใจกับพวกเด็กๆเราฝ่าฟันมาได้อย่างยากลำบากเราเล่นอย่างสนุกสนาน และลูกทีมของผมก็ทุ่มเททุกอย่างในการเล่นนักเตะต้องเจอกับความเหน็ดเหนื่อยทีมงานก็เช่นกันแต่มันเป็นสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง มันเป็นการแข่งขันที่ยากมากช่วงต่อเวลาพิเศษที่ต้องเล่นกัน 4-4 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณอ่อนแรงแล้วแต่ยังต้องลงเล่น มันแสดงให้เห็นว่าเด็กๆเล่นได้อย่างเหนียวแน่นแสดง character ที่ยอดเยี่ยมออกมาให้เห็นยังเต็มไปด้วยพลังงานในการเล่นลูกทีมทุกคนมีความสุขที่ได้ลงสนาม ผมมาที่นี่บ่อยครั้งผมชอบกลับมาที่นี่เพราะผมคิดว่ามันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการปิดฤดูกาลเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีผู้เล่นชั้นนำมากมายมาที่นี่และผมคิดว่าลูกทีมของเราทำให้สโมสรภาคภูมิใจพวกเขาสร้างเครดิตให้กับสโมสรและเรามีผู้เล่นที่ดีในอะคาเดมี่ของเรา ข่าวต่อมากุนซือเซาแฮมป์ตันยันไม่เปลี่ยนสไตล์การเล่นแม้ถูกยกให้เป็นเต็งตกชั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกกับการที่ทีมน้องใหม่จะถูกยกให้เป็นตัวเต็งในการตกชั้นของ Premier League ฤดูกาลถัดไปด้วยสภาพทีมที่นักเตะหลายคนอาจก้ำกึ่งระหว่างลีกสูงสุดและลีกรอง อีกทั้งความเข้มข้นในการแข่งขันนั้นต่างกันมากเซาแฮมป์ตันน้องใหม่ทีมสุดท้ายใน Premier League ฤดูกาล 2024-25 ก็เป็นอีกหนึ่งเต็งตกชั้นด้วยเหตุผลที่กล่าวมาและยังมีอีกเรื่องคือสไตล์การเล่นที่เน้นการครองบอลชวนให้นึกถึงเบอร์ลี่ในยุคแวงซองก็องปานีที่เพิ่งตกชั้นมาหมาดๆอย่างไรก็ตามรัสเซลมาตินผู้จัดการทีมนักบุญยืนยันหนักแน่นว่าพวกเขาจะยึดสไตล์การเล่นเดิมต่อไปสำหรับผมการชนะด้วยวิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุดครับอันที่จริงมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิดแต่นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อมันเป็นแนวทางที่เราเชื่อและในที่สุดเราก็ชนะอะไรบางอย่างจากการทำเช่นนั้น ผมคิดว่าสำหรับบางคนก็เลือกที่จะวิจารณ์แบบนี้ผมรักสิ่งที่เราทำและผมจะไม่เปลี่ยนแปลง ผมแน่ใจว่ามีคนที่บอกแล้วว่าเราไม่ควรเล่นแบบนี้ใน Premier League และเรื่องทั้งหมดนั้นการตรวจสอบการวิจารณ์มันขึ้นอยู่กับเราที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าถูกต้องและยอมรับมันโดยไม่สูญเสียตัวตนของเรา โดยหลังจากที่ได้ 20 ทีมใน Premier League ฤดูกาล 2024-25 ครบ ตอนนี้เซาแฮมป์ตันถูกยกให้เป็นเต็ง4ที่จะตกชั้นตามหลังเอฟเวอร์ตัน อิปสวิชและเลสเตอร์ที่กลายเป็นเต็งหนึ่งจากปัญหาการเงินและอนาคตของเอนโซ มาเรสกาที่อาจถูกทีมใหญ่ดึงตัวไปคุมทีม ข่าวสุดท้ายเชลซียังไม่ลบชื่อเดแซบี้จากตัวเลือก เชลซียังไม่ปิดโอกาสสำหรับโรแบร์โต เดแซบี้โค้ชชาวอิตาเลียนที่อยู่ในสถานะว่างงานหลังแยกทางกับไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้สกายสปอร์ตโดยหัวหน้าสายข่าวคาเวโซเลโคระบุว่าเดแซบี้ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกลำดับต้นๆของเชลซีร่วมกับเอนโซ มาเรสกาและโทมัสแฟรงค์หลังจากตัดชื่อคีแรนแมคเคนนาออกจากเส้นทางไปแล้ว เชลซียังคงเร่งดำเนินการแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่ หลังจากปลดมาริซิโอ โปเชติโนออกจากตำแหน่งเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล 2023-24 แม้ทำผลงานได้ดีในช่วงท้ายฤดูกาลจนสามารถก้าวขึ้นมาจบอันดับ 6 พร้อมตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปรายการเล็กสุดยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซีซั่นหน้า โซเลโคระบุว่าโค้ชที่เชลซีกำลังพิจารณาตอนนี้เหลือตัวเต็งเพียงมาเรสกา แฟรงค์และเดแซบี้แล้ว หลังจากกาชื่อแมคเคนนาทิ้งไปแล้ว โดยโค้ชหนุ่มพาอิปสวิชทาวน์เลื่อนชั้น2ขั้นในช่วงเวลา 2 ปีอย่างน่าทึ่ง ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามาเรสกามีโอกาสอำลาเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้สูงขึ้นเรื่อยๆแม้จะได้คุมทีมใน Premier League ซีซั่นหน้าแบบเต็มตัวเป็นครั้งแรกก็ตามเป้าหมายคือการคุมสโมสรที่ใหญ่ขึ้นและปฏิเสธเซบีย่าไปแล้ว ด้านเดวิดออนสตีนนักข่าวคนดังแห่งดิเอเลติกเชื่อว่าตอนนี้เชลซีได้ตัดตัวเลือกเหลือแค่มาเรสกากับแฟรงค์แต่ข้อมูลของโซเลโคยังมีเดแซบี้เป็นอีกตัวเลือก นี่คือสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ